สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมช่องคาเพสเปเชียลนะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปครับที่ เอาไททันนะครับมาฝากกันนะครับ ก็ วันนี้นะครับไม่ได้จะ เอารุ่นต่างๆมาให้ชมนะครับวันนี้เอาสีนะครับมาให้ชมกันนะครับเอาสีรถนะครับสีส้มกับสีเทานะครับ เผื่อใครที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับว่าสนใจรถไททันแต่ว่ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะ เลือกสีไหนดีนะครับ สีส้มก็เป็นสีที่ออกใหม่นะครับเป็นสีที่มาใหม่นะครับของไททันนะครับแล้วก็ถือว่าสวยพอสมควรครับ ใครที่ยังตัดสินใจอยู่นะครับอยากจะมาทดลองขับก็เชิญได้นะครับที่โชว์รูมนะครับแล้วก็อยากจะมาดูสีตัวจริงก็ได้หรือว่าใครไม่มีเวลามานะครับก็วันนี้ผมเอาคลิปนะครับ สีมาให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วกันนะครับสีทางด้านของ ด้านซ้ายมือนะครับของท่านจะเป็นสีเทานะครับสีเทาตัวนี้ก็เป็นเทาตัวใหม่เหมือนกันนะครับ เป็นเทารหัสตัวใหม่นะครับของไททันนะครับ ซึ่งสีเทาตัวนี้จะเข้มกว่า สีเทาตัวเดิมนะครับ สีเทาตัวเดิมจะเป็นสีเทาที่จะดูอ่อนกว่าสีตัวนี้นะครับ วันนี้ก็เลยเอาสี ที่เรียกว่าตัวใหม่ทั้งสองสีนะครับมาให้ชมกันแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมพาดูสีเทาก่อนนะครับ สองคันนี้ไม่ใช่รุ่นเดียวกันนะครับสีเทาจะเป็น ตัวเกียร์ออโต้นะครับ ออโต้ตัว GT ออโต้นะครับสีเทาคันนี้นะครับ ส่วนสีส้มคันนั้นจะเป็น ตัว GT Premium นะครับแต่ว่าเป็นตัว เกียร์ธรรมดานะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาดูสีเทานะครับ สีเทา ตัวนี้นะครับจะคล้ายๆพวกสีเทาดำนะครับจะคล้ายๆตัวสีเทาดำนะครับแต่ว่าจะอ่อนกว่าสีเทาดำนิดนึงนะครับ อ่อนกว่าไม่มากนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ตัวนี้ก็ทำการตกแต่งนะครับ ตกแต่ง ใส่พวกติดฟิล์มติดพวกคิ้วกันสาดพวกเบ้ามืออะไรแล้วนะครับแต่ว่าเบ้ามือจะเป็นแบบเบ้ามือในหลุมนะครับเฉพาะในหลุมนะครับ อันนี้สีเทานะครับเดี๋ยวผมพาดูด้านนอกก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดู ด้านในของทั้งสองคันนะครับ โอเค ส่วน คันนี้ก็ยังไม่ได้ใส่กระบะ liner นะครับก็ โอ้ยเสียงลมแรงมากครับ ตอนนี้ก็รอช่างเอากระบะ liner มาใส่ให้กับ ให้ตกแต่งให้นะครับ สีเทาถ้าเกิดว่า เราขับในสถานที่หรือพื้นที่ที่แบบ มืดๆหน่อยก็จะออกเป็นโทนดำๆหน่อยนะครับอาจจะเป็น ออกดำๆหน่อยนึงนะครับ โอเค อันนี้สีเทานะครับ สีเทาถ้าตกแต่งนะครับติดพวก กันแมลงนะครับแล้วก็อาจจะมีการ ไปตกแต่งในเรื่องของการแรป ที่ตรง กระจังหน้าให้เป็นสีดำอะไรเงี้ยก็จะดูคมเข้มขึ้นนะ ครับเรามาดูในด้านของสีส้มกันบ้างครับ สีส้มนะครับคันนี้ เป็นรุ่น GT Premium นะครับ Triton Double Cab GT Premium นะครับแต่คันนี้ เป็นตัวเกียร์ธรรมดาครับ เกียร์แมนนวลนะครับ เรามาดูคันนี้ไม่ได้ติดที่ไม่ได้ติดตัว กันแมลงด้านหน้านะครับ เดี๋ยวผมพามาดูในเรื่องของฟิล์มนะครับ ฟิล์มตัวนี้ครับ ติดเข้มพอสมควรครับติดฟิล์มประหลอด ขนาด 80% นะครับ ก็ถือว่าเข้มเลยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับเขาก็ยังติด 40% นะครับ แต่จะดูคือด้านข้างมันมืดนะฮะด้านหน้าก็เลยดูที่มืดนิดนึงนะครับดูมืด คิ้วกันสาดก็เหมือนกันฮะติดเหมือนคันสีเทานะครับแต่ว่าจะมีแตกต่างในเรื่องของตัวเบ้ามือประตูนะครับคันนี้ชอบเป็นแบบโครเมียมนะครับก็ติดแบบโครเมียมให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมาจากคันสีเทานะครับแตกต่างก็จะเป็นตัวติด Kevlar ตัว Kevlar นะครับ คันนี้ ติด ที่คานประตูนะครับทั้งสองคานแล้วก็จะมีโลโก้คำว่าไททันด้วยนะครับ อันนี้เป็นการแต่งเพิ่มของ ลูกค้านะครับ โอเค ก็ดูสวยอีกแบบนึงนะฮะสีส้ม คือล้างแล้วก็ขัดเช็ดถูอะไรแล้วเนี่ยก็จะดูสีแจ่มขึ้นนะครับสีสวยขึ้นนะครับ ก็เป็นอีกสีหนึ่งที่ตอนนี้กำลังได้รับความนิยมของไททันนะครับเพราะว่าลูกค้าถามสีนี้หรือลูกค้ามาดูสีนี้ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาดูด้านตรงนี้ก่อน ตอนนี้คันนี้ติดกระบะไลเนอร์แล้วนะครับ โอเคนะครับเราจะมี รถทุกคันที่พร้อมจะส่งมอบหรือแต่งเรียบร้อยเราจะติดสติกเกอร์ คำว่า I love Mitsu เจียงรอบเมืองนะครับตอนนี้ก็จะมีเบอร์โทรเบอร์ติดต่ออะไรด้วยนะครับ ใครที่สนใจอยากจะ ซื้อรถหรืออยากจะ สอบถามข้อมูลก็โทรสอบถามได้นะครับ หรือจะ ติดต่อผมที่ด้านล่างของคลิปก็ได้นะครับยินดีให้บริการทุกท่านนะครับ โอเค พาชมฟิล์มอีกครั้งหนึ่งครับ ถือว่าลงตัวครับติดฟิล์มขนาด 80% นะครับ เป็นฟิล์มประหลอดด้วยก็ถือว่าดูสวยงามนะครับ นี่ฮะ เทียบกันเลยฮะสีส้มกับสีเทา เดี๋ยวผมพาชมด้านในนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในสีส้มก่อนนะครับ ก็ มีการ ปูเช็ดถูอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อม ที่จะทำการส่งมอบให้กับลูกค้า นะครับ ครับ อันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะครับเกียร์ธรรมดาตัว GT Premium นะครับ โอเค ก็เป็นปรับไฟฟ้านะครับด้านคนขับนะครับ นะฮะจะมีตัว บาโวหมุนแอร์อยู่ตรงบนเพดานนะครับของห้องโดยสารนะครับ โอเคนะฮะ ปูในเรื่องของยาง กันฝุ่นนะครับพวกคมพวกอะไรเรียบร้อยครับพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้านะครับคันนี้ น่าคาดการณ์น่าจะรับประมาณวันจันทร์นะครับวันนี้ก็วันเสาร์นะครับ เราก็ทำการตกแต่ง เก็บรายละเอียดเรียบร้อยนะครับปัดกวาดเช็ดถูนะครับจุดต่างๆนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูคันสีเทากันบ้างครับ คันสีเทานี้ ลูกค้าน่าจะรับ หลังสีส้มนะครับ แต่ตอนนี้เราเอาขึ้นมาก็เพื่อที่จะ ไม่ให้ฝุ่นนะครับมาเกาะนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วไปจอดอยู่ด้านนอกฝุ่นก็จะมาเกาะรถ นะครับแล้ว เวลาที่เราปัดฝุ่นเยอะเนี่ยมันจะทำให้มีการขัดสีหรือเป็นรอยอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยเอาขึ้นมาเก็บในสถานที่ที่มันค่อนข้างจะมิดชิดนิดนึงนะครับ ก็ อยากให้ทุกท่านที่รับรถนะครับ ถูกใจที่สุดนะครับถูกใจที่สุดนะครับ คันนี้ก็ รอช่างนะครับนำเรื่องของ กระบะไลเนอร์มาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนด้านในก็มีการเก็บรายละเอียดเรียบร้อยครับมีการปู พวกเดี๋ยวผมขอเปิดไฟนิดนึง ครับมีการปูพวกยางพวกอะไรเรียบร้อยครับเก็บรายละเอียดพวกยางพวกอะไรเรียบร้อยนะครับ นะ เก็บรายละเอียดในเรื่องของยางพวกอะไรเรียบร้อยนะครับ คันนี้จะไม่ได้ติดสติกเกอร์แคปล่าตรงเสานะครับคันนี้ โอเคอันนี้ครับ นี่ก็เป็นคันสีเทานะครับ สีเทาจะเป็นตัว เกียร์ออโต้นะครับตัว GT นะครับ ครับ นี่ก็ เอารถ นะครับตัว ไททัน10 ประตูนะครับทั้งตัวเกียร์ออโต้ GT แล้วก็ตัว เกียร์ธรรมดา GT Premium นะครับวันนี้เอามาให้ชมกันเป็น2สีครับระหว่างสี เทากับสีส้มนะครับ ทุกท่านชอบสีไหนนะครับถูกใจสีไหนก็ ตั้งใจไว้ก็ ศึกษาหาข้อมูลดูตามคลิปก็ได้ครับหรือว่าใครที่อยากจะมาดูตัวจริงนะครับมาทดลองขับก็เชิญได้ที่โชว์รูมนะครับ ใครที่อยู่พื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับจังหวัดหนองคายจังหวัดหนองบัวลำพูหรือรวมไปถึงสกลนะครับ อยากจะมาชมที่โชว์รูมก็เชิญได้ครับอยากจะมาทดลองขับอะไรก็เชิญได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ คงต้องฝากไว้แค่นี้นะครับทุกท่านที่ติดตามชมช่องคาเพสเปเชียลนะครับยังไงก็อย่าลืมช่วยแชร์ช่วยกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปหน่อยละกันนะครับสำหรับใครที่ เข้ามาชมคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงต้องฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณและสวัสดีครับ